สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสะใภ้ฝรั่งเศสบายเมียฝรั่งชนบท คุณผู้ชมค่ะ พาเพื่อนๆมาดูปลาค่ะเพื่อนบ้านให้ปลามาเนาะ นี่ค่ะ ปลาค่ะปลาตัวสวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะ ก็เลยว่าจะเอามาใส่เกลือนะคะล้างมือแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าไม่ขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือนะคะไม่ถนัดจ้ะ เนาะ เดี๋ยวจะใส่เกลือค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ค่ะ อันนี้ตัวน้อยๆแยกออกค่ะเพื่อนๆจ๋า ก็เลย เดี๋ยวปูจะใส่ เดี๋ยวปูจะใส่เกลือนะคะแล้วก็ใส่ขวดเอาไว้ค่ะเป็นปลาที่เพื่อนบ้านให้มานะจ๊ะ ปูจะใส่เกลือนะจ๊ะ ใส่เกลือหมักไว้แล้วก็ใส่ขวดจ้ะเพื่อนๆจ๋า ยังไม่ได้ตำข้าวคั่วเนาะ มีแต่ตัวงามๆค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมขาสงสัยจะได้ใส่ถังนี้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่า ปลาเยอะมากค่ะ อยู่ในขวดกาแฟอีกก็ประมาณสิบขวดได้นะจ๊ะ ที่ยังไม่ได้ใส่ข้าวคั่วจ้ะเพื่อนๆจ๋า อันนี้หม้อนี้ก็สูงใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเก็บรวมๆกันไว้ใน ถังสีฟ้านี่แหละค่ะเพื่อนจ๋า รอใส่ข้าวคั่วเนาะ ขออนุญาต เอาใส่ให้เพื่อนๆดูเลยเนาะ ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนจ๋า เพราะว่าเยอะมาก อยู่ในขวดข้างนอกอีกจ้ะเดี๋ยวจะใส่รวมกันเนาะ อันนี้ทำให้เพื่อนๆดูค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเทเลยเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋าขออนุญาตเทเลยเนาะ เพราะว่า